Teachers and everyone, welcome to Academic Week.
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการคณะครูอาจารย์และเพื่อนๆนักเรียนทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่งานวิชาการประจำปีการศึกษา 2556
First of all, I would like to introduce myself. My name is Usawadi Muantap from grade 12/3 and
นัทวิรัตพงศ์ศักดิ์สิเดช from grade 11/2.
Before the opening ceremony, I would like to show you all our great performance.
ลำดับแรกนะครับ ขอเชิญชมการแสดงชุดสุนทราภรณ์นะครับ จากระดับประถมศึกษามาในเพลงเพลินเพลงแมมโบ้ครับ
So let us give a big hand for Suntaraporn Band.
ขอเสียงตบมือนะครับ
ฟังเป็นโบชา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 เพลงพัดพาดาดังโด ใจมีความทุกข์ระทมปล่อยอารมณ์แล้วร้องเพลงสิเธอ ไป ชาชาชา แห่งบัวพาจิตเบิกบาน มาบันเทิงเริงจำราญสนุกสนานกันใจใจชื่นชม อยากจะฟังเสียงเพลงให้ใจคลื่นเพลง เพลงดัง บอกให้ฟังสักคำตัวฉันจะทำฉันใหญ่ จงลืมความทุกข์ตัวเอง มาฟังเพลงกล่อมดวงใจ เพลงจะพาอารมณ์ไป สู่สุขใจในแบบโบชาชาชา ลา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  ลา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  อยากจะฟังเสียงเพลงให้ใจคลื่นเพลง เพลงดัง บอกให้ฟังสักคำตัวฉันจะทำฉันใหญ่ จงลืมความทุกข์ตัวเอง มาฟังเพลงกล่อมดวงใจ เพลงจะพาอารมณ์ไป สู่สุขใจในแบบโบชาชาชา ลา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  ลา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  ชาชาชา